ครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่องสุดาฟาร์มพาพี่น้องมาดูเทคนิคการปลูกหญ้าไนนะครับ โดยใช้ถัง สองร้อย ลิตร นะครับ พี่น้อง นี่แหละครับหญ้าไนที่อยู่หลังผมนะครับ อายุแค่ สี่สิบห้า วัน นี่แหละครับพี่น้อง อาหญ้าไนปลูกง่ายนะครับ คือขอให้มีน้ำนะครับ พี่น้องครับ ทำนาเสร็จ นะครับ พี่น้อง ก็ สูบน้ำเข้าแล้วก็ไถ ปั่นนะครับ ให้น้ำอยู่หมาดๆนะครับ แล้วก็ เอาต้นพันธุ์หญ้าไนนี่แหละครับ มาหว่านนะครับ หว่านเสร็จก็ใช้ถังขนาด สองร้อย ลิตรนะครับ พี่น้องก็ใช้ถังขนาด สองร้อย ลิตรนะครับ แล้วก็ใส่ฝาแล้วก็ใส่เข็มขัด รัดให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนข้างในใส่ดินขนาดหนึ่งครุถังสีนะครับ แล้วปิดให้เรียบร้อยแล้วก็กลิ้งนะครับ พี่น้อง กลิ้งไปลักษณะนี้นะครับ ก็จะได้ลักษณะนี้ เดี๋ยวไม่กี่อาทิตย์นะครับหญ้าในเขาก็จะขึ้นมานะครับ กลิ้ง นะครับ แล้วพี่น้องมาดูนะครับ ขึ้นปืดเลยนะครับ พี่น้อง นี่แหละครับ แค่นี้ก็ตัดได้แล้วนะครับ นี่เริ่มตัดได้แล้ว ตัดแล้วหว่านปุ๋ยใส่น้ำนะครับ พี่น้อง พาพี่น้องเดินชมนะครับ เก็บฟางก้อนเลยนะครับ แต่หญ้าไนเขาสวยพร้อมที่จะตัดให้วัวกินแล้วนะครับ พี่น้อง นี่แหละครับ พาพี่น้องมาดู หญ้าไนนะครับ ชนิดของหญ้าไนนี่ปลูกครั้งเดียวใช้ได้ตลอดชีวิตเหมือนกันนะครับ นี่แหละครับ ต้นเล็กๆ นี่แหละครับ พี่น้องดูนะครับ เอาแค่นี้ก็เลี้ยงวัวได้ประมาณห้าตัวนะครับ พี่น้องครับ ประมาณหนึ่งไร่ครึ่ง นะครับ พี่น้องดูไปถึงโน้นเลยนะครับ นี่แหละครับวิธีการปลูกหญ้าไนง่ายๆนะครับพี่น้องไถพรวนเสร็จ เอาต้นกล้ามาหว่าน แล้วก็ใช้ถังขนาดสองร้อยลิตรนะครับพี่น้อง ใช้ดินประมาณหนึ่งครุถังสีแล้วก็กลิ้งไปกลิ้งมานะครับ แล้วหลังจากนั้นเขาก็สวยลักษณะนี้นะครับพี่น้อง ก็เป็นเทคนิควิธีการอย่างหนึ่งนะครับ สวยมากนะครับพี่น้องคลิปนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ